มาครับผม ตอนนี้ศูนย์ขึ้นมาชั้นสี่ครับผมนี่ชั้นสี่ก็จะมีแบบนี้ทุกคน นี่มีการโปรโมทนะครับผมสงกรานต์ของประเทศไทยนะครับผมว่าเป็นยังไงนะศิลปะวัฒนธรรมนะครับผม นี่ก็จะมีการเปิดเพลงนะครับผม มีพระพุทธ สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ คลิปนี้มาอัปเดตภาพบรรยากาศ นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ วันนี้วันที่สองเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม ศูนย์ว่านะน่าจะมีนักท่องเที่ยวคนเก่าที่เขาเคยมาเที่ยวเทศกาลสงกรานต์เมื่อปีกายนี้นะครับผมน่าจะเยอะอยู่นะนะเพราะว่า มหาสงกรานต์ของประเทศไทยนี่ก็เป็นเทศกาลที่ต่างชาติรู้จักเยอะนะครับผม นี่ครับวันนี้วันที่สองเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม เวลาสามโมงนะแต่ศูนย์น่ะมาถึงตอนเวลาสองโมงครึ่งนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มคึกคักแล้วนะครับผมนักท่องเที่ยว ก็ถือว่าเครื่องบิน เครื่องบินช่วงนี้ลงเยอะมากๆนะครับผมเพราะว่าใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับผมอีกอีกแปดวันนะครับผมนะเนี่ยนะครับผมอีก แปดเก้า วันก็เราก็จะได้ม่วนซื่นนะครับผม มหาสงกรานต์ที่กรุงเทพนะครับผมมีหลายสถานที่นะครับ นักท่องเที่ยวจุดหลักๆเลยที่เขาจะไปก็คือข้าวสารถนนข้าวสารนะครับผมสีลมแถวโซนสยามนี่มีหมดนะครับผม ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผมนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาอย่างเยอะเลยครับ ภาพบรรยากาศที่ทุกคนเห็นนี้คือ ขาเข้าประเทศนะครับผม ทั้งระหว่างประเทศแล้วก็ภายในประเทศนะผมจะอยู่ชั้นที่สองนะที่ทุกคนเห็นนี่คือชั้นสองนะครับผมส่วนยืนอยู่ชั้นสามนั่นเองนะครับ ส่วนข้างบนครับผมเป็นชั้นที่สี่ครับผมเป็นขาออกภายในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศนั่นเองนะครับผมนี่ครับอยากให้ทุกคนดูภาพบรรยากาศไปแบบยาวๆนะครับผมเหมือนเดิมครับคลิปนี้ก็จะไม่ลงไปข้างล่างนะครับผมเพราะว่าไม่อยากจะไปยืนเกะกะคนที่เขาเดินทางเข้ามานะครับผมนะเพราะว่าบรรยากาศมันค่อนข้างที่จะแน่นๆหน่อยนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวถ่ายเอ่อขาเข้าเสร็จนะ เดี๋ยวศูนย์พาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศ อ่า ขาออกด้วยนะครับผมว่าเยอะไหมนะ ซึ่งศูนย์ พาทุกคนมาอัปเดตตอนนั้นนะวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนั่นเองนะครับผมวันนี้วันที่สองเมษายนนะ เปลี่ยนเดือนใหม่แล้วนะครับผมก็เป็นเดือนแห่ง ความม่วนซื่นนะครับผมเทศกาลสงกรานต์ทั่วประเทศไทยนะครับผม นี่ครับ ดูกันไปแบบยาวๆนะครับผม พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนมีความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม หรือว่าพี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนจะกลับบ้านกลับภูมิลำเนานะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมว่า กลับ จังหวัดไหนบ้างนะครับผม นี่ครับก็ นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆครับ ในช่วงเทศกาลนี้ก็ขอให้ พี เอฟ ซี นะครับผมนะถ้า พี เอฟ ซี ท่านไหนกลับบ้านนะก็ขอให้ เดินทาง อย่างปลอดภัยนะครับผม นี่ครับ โอ้โห มากันแบบไม่หยุดจริงๆครับ ช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะมีแต่ชาวต่างชาตินะ นี่ครับ ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆครับผมตอนนี้ ก็ บอกได้ว่าเต็มสนามบินแล้วนะครับผมนะตรงทางเดิน ขาขาเข้านะครับผมนี่ขาเข้านะครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับผม นะใครบอกว่า นักท่องเที่ยวไม่มาเที่ยวประเทศไทยนะครับผม ยังมาเยอะเหมือนเดิมครับ นะครับผมไทยก็ยังคือไทยเหมือนเดิมนะครับผม เป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยว มา เที่ยวเยอะมากๆครับ นะครับ ส่วนสังเกตนะ ช่วง สิบห้า นาฬิกานะครับผมนะ เริ่มตั้งแต่ สิบห้า นาฬิกานี้นักท่องเที่ยว คึกคักนะครับ คึกคักมากนะ นี่ครับ อิทธิพลของมหาสงกรานต์ของประเทศไทยนะครับผม เดี๋ยวช่วงสักวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นี้ก็น่าจะเริ่มเล่นน้ำกันแล้วล่ะนะครับผม อ่ะ นักท่องเที่ยวน่าจะไปรวมตัวกันอยู่ที่ สีลมข้าวสาร แล้วก็อีกหลายสถานที่นะครับผม แต่จุดที่จัดยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือท้องสนามหลวงนะครับ จุดนั้นก็จะมีเวทีใหญ่นะครับผม นะ ก็จะมีการ แสดงโชว์ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับผม แล้วก็มีแสงสีเสียง ประกอบ เอ่อ เทคโนโลยีนะครับผม อย่างบินโดรนนะครับผม โดรนแปลอักษรนะ โดรนแปลตัวอักษร แล้วก็ รูปภาพต่างๆนะครับผม นั่นแหละคือไฮไลท์เลยนะครับผม อ่า ทุกคนดูกันไปยาวๆครับผม มากันไม่ขาดสายนะครับผม เริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาขึ้นไปนะครับ นักท่องเที่ยวมาไม่ขาดสายจริงๆครับผม คือเครื่องบินนี่ เอ่อ ขึ้นลงนะครับผมนะ ขึ้นลง นาทีละลำนะครับผม คือ เยอะมากนะครับ นี่ครับ นี่ก็อีก ชุดหนึ่งครับผม หลั่งไหลกันเข้ามาแล้วครับ บางท่านก็เดินทางด้วยรถตู้นะครับผม ถ้ามาเป็นครอบครัวนะ ก็จะมีบริการหลากหลายเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ รถตู้ แล้วก็เป็นพวกแกร็บก็มีนะครับผม หรือว่าเป็นรถ อ่า แบบส่วนตัวนะ หรือว่าพี่น้อง หรือว่าคนรู้จักนะครับผมนะ มารับ รถไฟฟ้านะครับผมนะ รถไฟฟ้าเข้าเมืองนะครับผม ก็สะดวกสบายนะ มากันเยอะจริงๆครับ นี่ครับ โอ้โห หลั่งไหลกันเข้ามาแล้วทุกคน นี่คือเข้าประเทศไทยนะครับผมมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับ ช่วงสงกรานต์นี้นะครับผมที่พักน่าจะเต็ม น่าจะเต็มกันหมดแล้วนะครับผม แต่ที่พักมันก็เยอะอยู่นะครับในกรุงเทพประเทศไทย แต่ว่าในตอนนี้แถวๆในเมืองน่าจะเต็มหมดแล้วนะครับผมก็ต้องออกมาแถวๆชานเมืองครับชานเมืองน่าจะยังมีเยอะอยู่ นักท่องเที่ยวบางท่านก็เป็นต่างชาตินะครับผม คนที่เข้าไปเที่ยวแถวๆป่าตองแถวๆภูเก็ตนะแถวๆป่าตองนั่นแหละทุกคนนะ โอ้ เยอะมากนะครับผม ช่วงนี้ก็น่าจะเดินทางเข้ามาแล้วมั้งทุกคนนะครับ แต่สุไม่แน่ใจว่าแถวๆป่าตองอ่ะนักท่องเที่ยวเขาเล่นสงกรานต์กันหรือเปล่านะ เอาจริงๆอ่ะแต่แถวป่าตองนักท่องเที่ยวเยอะมากๆครับผม ต้องบอกเลยว่าเหมือนกับอย่างเมืองเมืองฝรั่งเลยอ่ะทุกคนนะเต็มไปด้วยฝรั่งต่างชาติครับ ศูนย์ได้ไปเห็นมาแล้วนะครับผมโอ้โหว้าวเลย อ่าครับผมตอนนี้ศูนย์ขึ้นมาชั้นสี่ครับผมนี่ชั้นสี่ก็จะมีแบบนี้ทุกคน นี่มีการโปรโมทนะครับผมสงกรานต์ของประเทศไทยนะครับผมว่าเป็นยังไงนะศิลปะวัฒนธรรมนะครับผมเนี่ยก็จะมีการเปิดเพลงนะครับผม มีพระพุทธรูปนะครับ เพราะว่าเทศกาลสงกรานต์นี่จะมีแบบสรงน้ำพระนะถ้าบ้านศูนย์ก็จะมีสรงน้ำพระแบบนี้นะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีดอกไม้ทุกคนดอกไม้สวยเลยครับ เป็นของแท้นะดอกไม้ Festival สงกรานต์นะครับผม เทศกาลของประเทศไทยครับ ส่วนเทศกาลของบ้านศูนย์นะก็จะเรียกปีใหม่นะครับ ปีใหม่ลาวอย่างเงี้ยทุกคนนะนะครับ สวยมากก็จะมีพระเจดีย์ครับผม นี่คืออยู่ชั้นที่สี่นะครับผมนะนักท่องเที่ยว ท่านไหนที่จะเดินทางออกแล้วก็จะเห็นเลยทุกคนนะ นี่ครับ ศูนย์มาตอนวันที่ยี่สิบสอง มีนานี่ยังไม่เห็นนะก็ยังไม่ได้เอามาปรับนะครับผมไม่ได้เอามาตั้งนะ ผมนักท่องเที่ยวนะไม่เห็นก็ต้องถ่ายรูปเอาไว้นะครับผม อ่า จะทำให้นักท่องเที่ยวไม่อยากกลับแล้วเนี่ยทุกคนเดี๋ยวว่าไป มาเรามาดู ภาพบรรยากาศนะครับผม ชั้นที่สี่ครับ นี่คือ ชั้นที่นักท่องเที่ยวจะบินออกจากประเทศไทยแล้วก็ นักท่องเที่ยวไม่ใช่ไม่ใช่ นักท่องเที่ยว เป็นชั้นที่ขาออกภายในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศนะครับผม ก็เยอะอยู่นะ ตอนนี้ นักท่องเที่ยวก็รอเช็คอิน นะครับผม จุดนี้ก็สวยมากๆนะครับผมนี่คือ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ เดี๋ยวนี้ทุกคน บรรยากาศสนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันที่สองเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สวยมากทุกคน เขาทำขึ้นมาอย่างสวยเลยทุกคนนี่ครับ ศูนย์ชอบนะเพลงสงกรานต์นะทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเปิดเพลงขึ้นมาแบบโอ้อยากให้ถึงแบบเร็วๆนะทุกคนนะ คือถ้าอยู่ในกรุงเทพตามห้างตามสถานที่ต่างๆนะครับผมเขาก็จะเปิด เพลงนะครับตาม สถานีรถไฟฟ้านะครับผมก็จะเปิดเพลงสงกรานต์นะ นะครับบรรยากาศก็เยอะนะครับผมเยอะเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผม ก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวแล้วก็เที่ยวเสร็จแล้วก็ ออกไปเที่ยว หลายๆประเทศนะครับผมหรือว่ากลับบ้านนะ อาจจะมีหมดนะครับผม ถ้าเมื่อตอนศูนย์บิน ครั้งแรกนะครับผมภายในประเทศนะต้อง สุดเลยทุกคนเดินตรงไปแล้วก็ เลี้ยวขวานะครับผมมันก็จะเป็น จุดที่เราจะไปขึ้นเครื่องนะครับผมไป เกตที่เราจะออกภายในประเทศนะครับผม